Mega Show Bangkok 20 and 24 ปลุกไมซ์ไทยคึก ชูดีกรีเวิลด์คลาสโกยผู้ซื้อต่างชาติ Javed Khan ผู้จัดการทั่วไป ComAsia Limited ได้กล่าวว่า มั่นใจว่าประเทศไทยมีศักยภาพสูงในการรองรับ และเจาะตลาดนักเดินทางไมซ์ต่างชาติ ซึ่งเป็นตลาดที่มีความแข็งแกร่งด้านการใช้จ่ายสูงกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไป สามารถสร้างผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจประเทศไทยจากการจับจ่าย ทั้งการเดินทางเข้าพักช้อปปิ้ง รวมถึงผลลัพธ์จากการเจรจาธุรกิจของนักเดินทางไมซ์ Mega Show Bangkok 20 and 24 งานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ จัดแสดงสินค้ากว่า 200 รายจากประเทศไทย ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน พบกับ buyer กว่า 6,200 คนจากทั่วโลก โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-20 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและนิทรรศการนานาชาติไบเทคบางนา
ปีนี้จะแตกต่างจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะเพราะปีแล้วเนี่ยเรามีการเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย 4 เดือนกว่านะครับแต่ความตั้งใจเราเนี่ยตั้งแต่ต้นก็คือว่า จะทำให้งาน Mega Bangkok เนี่ยนะครับเป็น sourcing platform สำหรับคนผู้ซื้อจากทั่วโลกนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือการลงโฆษณานะครับ ในประเทศ ใหญ่ๆหลายประเทศทั้งประเทศจีนฮ่องกงที่แฟรงก์เฟิร์ตที่มอสโกนะครับซึ่งเป็น ที่ที่ว่าเป็นแหล่งใหญ่ของผู้ซื้อนะครับแล้วก็ ในประเทศเองเนี่ยเราก็ ร่วมมือนะครับเพื่อจะกระตุ้นนะครับให้ บริษัทต่างๆในประเทศเนี่ย มาใช้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยในการ sourcing สินค้าครับคือความพิเศษเนี่ยอย่างนี้อันแรกก่อนคือว่าเราการันตีว่าจะมี buyer ต่างประเทศเนี่ยมาจำนวนมากนะครับ ก็คือเราได้จองโรงแรมไว้ 3,000 ห้องนะครับสำหรับผู้ซื้อต่างชาตินะครับ ผู้ประกอบการไทยที่เข้าร่วมงานเนี่ยก็สามารถจะส่งรายชื่อให้เราได้ว่าอยากจะเชิญลูกค้าคนไหนมาอันนี้คือการการันตีความสำเร็จของคนไทยนะครับแล้วก็เราก็ตั้งเป้าว่าปีนี้เราต้องได้ ผู้ซื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณอย่างน้อย 10,000 รายอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากงานอื่นๆครับ สำหรับไฮไลท์เนี่ยนะครับ ของไทยเองเนี่ยนะครับ เราก็พยายามจะชูสินค้าที่ของไทยมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็เราจะทำ ร่วมมือกับทางกลุ่มสมาคมต่างที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ หายุทธศาสตร์นะครับที่ช่วยเขาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ได้กลุ่มเป้าหมายเขาต้องการนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พิเศษสำหรับลูกค้าคนไทยนะครับแต่สำหรับคนต่างชาติเนี่ยเขามองตั้งนานแล้วว่าการมาออกงานที่เมืองไทยเนี่ยนะครับมันต้นทุนถูกนะครับเป็นเมืองซึ่ง มีสีสันนะครับ buyer ชอบ exhibitor ชอบนะครับแล้วก็ต้นทุนเนี่ยจะถูกกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของการออกงานอื่นๆที่ประเทศอื่นนะครับอันนี้ครับตอนนี้เรามีจองพื้นที่ไว้สำหรับผู้ประกอบไทยเนี่ยประมาณสัก100 บูธก็น้อยไปหน่อยแล้วก็ประมาณแค่ 5-6% ของงานเองนะครับแต่ว่า ก็คิดว่าอาจจะมีเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่า ก็ถ้ามีรัฐบาล support มากขึ้นนะครับก็น่าจะมีคนเข้าร่วมมากขึ้นนะครับแล้วก็ ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกซึ่งเราสามารถการันตีจำนวน buyer ซึ่งมามากขึ้นนะฮะถ้าทุกคนสำเร็จเนี่ยปีต่อๆไปเนี่ยเราคิดว่า น่าจะมีคนออกค่อนข้างมากกว่าเดิมเยอะ สำหรับงานเมกะโชว์เนี่ยนะครับไอสินค้าเนี่ยจะอยู่ในส่วนของพวก เขาเรียกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งไม่ใช่อาหารนะครับจะเป็นพวก gift premium พวก houseware นะครับของไทยเนี่ยเราจะเพิ่มกลุ่มพิเศษเข้าไปใหม่ก็ที่เราแข็งแรงคือกลุ่มของ Beauty กับ Wellness นะครับ กลุ่มของสินค้าอาหารสัตว์อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งเรากำลังโตมากนะครับแล้วก็ กลุ่มที่โตคือ Hospitality เกี่ยวเรื่องสินค้าเกี่ยวเรื่องของท่องเที่ยวเกี่ยวกับพวกภัตตาคารนะครับซึ่งเนี่ยเรามีความแข็งแรงนะเรามีจุดเด่นเยอะนะครับแต่ว่าเรา จะไม่ใช่ผู้ผลิตที่รายใหญ่ซึ่งขายสินค้าที่เป็น mass แต่สินค้าจะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเหมือนที่เรางานใหญ่ทั่วโลกนะครับคือเวลาคนเข้ามาเนี่ยเขาต้องมา ซอสสินค้าที่ดีๆนะฮะเรามั่นใจว่าปีนี้เราจะมี exhibitor นะครับที่มีคุณภาพนะครับจากทั่วโลกมาที่งานเราแล้วก็ คิดว่านะครับเราก็จะมี buyer จากทั่วโลกด้วยที่จะเข้ามานะครับงานจะจัดขึ้นวันที่ 17 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับที่ฮอ 98 ถึง 101 นะครับไบเทคบางนาครับ